เรื่องความรักก็เป็นที่อิจฉาเลยอ่ะ
ก็แค่แบบหล่อนิสัยดีมีเวลาให้
ไม่น่าอิจฉาเลยเนอะแม่เนาะ
โอ้ย
เท่าไหร่คะคันนี้
ราคาก็ค่ะไม่ไม่รู้ค่ะขโมยมาได้ยังไง ใบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะตอนนี้ก็คือ
เนี่ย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 
อืม
คุณถาซื้อให้เป๊กวันเกิด
มันน่าจะสองแสนปลายๆนะครับรู้สึก
ค่ะ
ว้าว
ค่ะแล้วมันมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น
รู้สึก แต่
แอล อี ดี
อืม
ใช่คุณอาอันนั้นก็สวยมากเนี่ยใกล้วันเกิดแล้วด้วยนะคะ คุณถาเนี่ยเป็นคนใช้เงินน้อยมาก
เขาหมดไปกับภรรยาหมดแล้วไง
อืม
ก็ถือว่าแบบว่าเรามีค่ะ
เป็นการลงทุนระยะสั้น
แต่เป๊กก็ ระยะยาวนะคะ
อาจารย์
ระยะยาวนะคะคุณอาเพราะว่าเป๊กก็ตอบแทนเขาสูงนะคะในยามค่ำคืนนะคะ
ได้
ตอบแทนด้วยความรวดเร็วนะคะ
ไอ้
อาจารย์
คุณอาคะ
นี่คือเหตุผล
เนี่ยหมอนรองกระดูกก็ไม่ค่อยดีแล้วนะคะตอนนี้นะคะนะคะตอบแทนเร็วอยู่นะคะคุณอาเรื่องความงองแงของเป๊กค่ะก็น่าจะรำคาญเป๊กนิดหน่อยส่วนเป๊กก็จะรำคาญเขาเรื่องเวลาที่เขาใจเย็นมากเกินไป
อืม
แล้วเป๊กเป็นมนุษย์ที่ไปทำงานต้องตรงเวลาเป๊กไปทำงานถ้าสายห้านาทีเป๊กจะรู้สึกว่าผิดบาปและเป็นคนชั่วช้าสามานมากเป๊กจะรู้สึกไม่โอเค
อืม
อืม
ชีวิตเราจะเจริญยากถ้าเราไม่รู้จักรักษาเวลาเป็นอันนี้ไม่ได้ว่าที่รักนะ
ครับ ครับโอ้โห
อืม
เหงื่อแตกหมดแล้วครับ
แต่โอ้ที่รักไม่ต้องเครียดนะโอเค
มัน